กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยเรากลับมาเป็นหัวขโมยอีกแล้วท่านผู้ชมคือในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ขโมยตัว Brainrot นะแล้วก็ไม่ได้ขโมยตัวเจ้าสาวด้วยซึ่งในวันนี้ผมจะมาขโมยสัตว์เลี้ยง บ้านนี้ บ้านใคร ไม่รู้ อะไรตัวอะไรอันนี้ 2,000 เอ้ยมีค้อน <laughs> คือผมแค่เดินดูเองพี่ผมยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยพี่ใจเย็นนะพี่เอ้ย อะไรเลโลทาราล่าเอ้ย คือแบบเอ้ยมันขโมยไวอยู่นะ <laughs> เฮ้ยบ้านนี้เหมือนว่าจะไม่มีคนอยู่ไม่มันไม่ใช่มันเดี๋ยวนะเขาอยู่แต่ว่าเขาล่องหนอยู่ แอบ <laughs> คือทำไมค้อนมันแรงจังวะ มาสิมาดิมาดิมาดิโอ้โหแล้วแบบทุบทีกระเด็นแบบไปโลกหน้า มาสิมาสิมาสิโอ้โห โอ้โห จอสั่นจอสั่น คือมันทุบนาน แล้วคือเขาล็อกกี่นาทีอะ30 วิ ไปก่อนเลยครับผมโอ้โหแล้ว <laughs> นี่ขนาดเขากิ้งอยู่เนี่ย คือผมโอ๊ยทำไมเขาทุบไกลจังเลย แล้วคือ22 วิ22 วิผมต้องสู้กับเขาไปก่อน คือประมาณ10 กว่าวิ10 กว่าวินาทีคือถ้าเกิดเขาไม่ออกนี่ผมอาจจะมีโอกาสได้เอาแมวตัวนี้ก็ได้จริงๆแล้วเพราะว่ามันอยู่ในระดับโอ้โห <laughs> โอ้ต้องทุบไปเรื่อยๆแล้วเรามีโอกาสที่แบบว่าเกิดใหม่ด้วย บ้านนี้บ้านนี้ไม่ได้ล็อกบ้านนี้ไม่ได้ล็อก ขอหมูขอหมู ขอหมูขอหมู อ๋อตัวเนี้ย อ๋อโอ้โห <laughs> มันเดินโคตรช้าเลยวะ ทำไมมันเดินช้ามากเลยอะแล้วบ้านผมแบบว่าอยู่ตรงนี้อะบ้านนี้กี่นาทีอะ15 วิ15 วิเรามีโอกาสไหมแต่ก่อนอื่น ผมว่า ผมต้องซื้อสักตัวหนึ่งว่ะ ตัวนั้น 6,000 เลยเหรอตัวนี้ 1,200 ตัวนี้550คือเรามีตังค์อยู่500ตัวนี้950เป็นแกะ คือ <laughs> อันนี้ 2,000 ไม่มีตัวถูกๆเลยเนี่ย คือมีแต่ตัวแพงอันนี้ 10,000 ตัวไก่อันนี้250กระต่ายเอามา เอากระต่ายมาก่อนมาผลิตเงินสักนิดนึงคือตอนนี้เนี่ยเรามีเจ้ากระต่ายน้อยผลิตเงินแล้วแล้วคือมันล็อกยังไงอ่ะอ๋อ ล็อกสตูดิโอ1 นาทีต้องใช้3ต้องใช้เงินในการล็อกด้วย คือมันต้องใช้เงินด้วยท่านผู้ชมแล้วประเด็นคือ ผมไม่มีอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเขามาเอาเหมือนกันเนาะเขามาเอาเหมือนกัน <laughs> เขามาเอาเหมือนกัน คือใจเย็นนะพี่ผมเนียนก่อนผมเนียนก่อนขอนะตัวเนี้ย ขอนะ ขอได้โปรดอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านผมแล้ว ขโมยม้าบิน คือขโมยมาแล้วไงแล้วคือมันต้องใช้เงินตั้ง 30,000 ในการล็อก คือม้าบินมันไม่ใช่ม้าบินมันเป็นแมวบินคือช่วยทำให้มีเงิน 30,000 ไวๆด้วยคือมันผลิตเงินวีละ 1,200 ท่านผู้ชมตอนนี้เรามีเงิน 17,000 แล้ว ผมต้องปกป้องบ้านของผม <laughs> ปกป้องบ้านของผมก่อนโอเค 25,000 25,000 คือเราเนี่ยเริ่มมีเงินแล้วอ่ะ 30,000 ล็อกเลย1นาทีในการล็อกแล้วก็มีไก่บ้านนี้ไม่เอามีบ้านอื่นอีกไหมเนี่ยบ้านใกล้ๆไม่มีโอ้โห มีบ้านหลังนี้แหละที่ผมคิดว่าเราน่าจะขโมยได้ง่ายสุด10วิ10วิ คือ <laughs> เพื่อน เราเล็งเราอุ้ยหลบก่อนเพื่อนหลบก่อน4 3 2 1เพื่อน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 ลุยเลยเพื่อน เพื่อนลุยเลยเอ้าเขาล็อกแล้วโอ้โห คือมันไม่มีหน่วงเวลาเขาแบบว่าล็อกทันทีเลยท่านผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องมาเก็บเงินก่อน ได้มา 30,000 30,000 กว่าๆคือตอนนี้เนี่ยเวลาโกงของเราเหลือประมาณ20วิผมสามารถซื้อตัวอะไรมาเพิ่มได้ไหมมีอยู่ 30,000 อันนี้ 1,200 500อันนี้300 200 500แต่มันไม่มีตัวดีๆเลย 3,000 ไม่เอาอะ 3,000 ก็ไม่เอา อันนี้ 3,400 คือตัวดีๆไม่มาเลย8 8,000 อันนี้เอามา 8,000 แล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วนะมีอีกไหม อันนี้ 6,000 อะเอามาก็ได้ คือโอ๊ยตอนนี้โกงของเราเริ่มแย่แล้ว คือเอ้ยผลิตมาล็อกสักหน่อยโอเคล็อกโอ้ยเกือบ <laughs> เกือบโอ้ย คือผมโดนดักหน้าประตูเมื่อกี้นี้เอาเป็นว่า เราเนี่ยจะต้องมาดูตรงนี้สักหน่อยมีตัวอื่นอีกไหมตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 37,000 เฮ้ย 16,000 16,000 แมว 16,000 แมว 16,000 มีอีกไหม 1,100 ไม่เอาอ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาเอ้ยตัวอะไรอ่ะ 17,000 17,000 อย่าเพิ่งไป 17,000 17,000 <laughs> นิดเดียวอย่าเพิ่งโอ้โหเร็วมาก โอ้โหเร็วมาก เร็วมากอันนี้ก็ได้ 16,000คือเร็วมากเมื่อกี้แมวตัวเมื่อกี้ ราคา 17,000 ซื้อไม่ทัน คือตามไม่ทันเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้ อันนี้ 40,000 อ่ะเก็บมาสักหน่อยตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีเงินแล้วท่านผู้ชมเหลือประมาณ10กว่าวิเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องล็อกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ล็อกบ้านเราหายแน่ๆดูจากทรงไอ้ตัวนี้ <laughs> ไอ้ตัวนี้คือตัวที่ผลิตเงินดีที่สุดของผมท่านผู้ชมแมวกิฟฟินคือ1 0ล็อกไปล็อกไปโอเค50วิแล้วเหมือนว่าอีกประมาณ10วิสุดท้ายเนี่ยจะมีตัวระดับ mythic เนี่ยมาขายท่านผู้ชม คือผมจะต้องเล็งเอาไว้3 2โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวระดับ mythic ตัวอะไรวะกูยังไม่ทันเห็นเอ้ยมาแล้วแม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 ว แมว รอก่อน <laughs> <laughs> แล้วคุณดู ตัวผมมันเด้งขนาดนี้แล้วแมวไปไหนอะบ้านใครอะแมวอะ แมวโอ้โห ซื้อไม่ทันเมื่อกี้ เสียดายมากเลยอะ คือค้อนทองแม่งแรงมากก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาล็อกบ้าน บ้านผมปะเนี่ย อันนี้ ไม่นะ บ้านผมไอตัวนั้นมันหายไปแล้วท่านผู้ชม ไอแมวกิฟฟินของผม <laughs> แมวกิฟฟินของผมมันหายไปแล้วแต่ว่า ไอ้บ้านหลังนี้ ผมเห็นเจ้าแมว DY อยู่ DY Dog มันไม่ใช่แมวมันเป็นหมา หมาระดับ DY คือผมจะเล็งเอาไว้บ้านหลังนี้ คือ 6 5 4 3 2 1คือไปสิ คืออ๋อเราสามารถแบบปลดล็อกสตูดิโอของคนอื่นได้ด้วยเหรอ <laughs> คือมันปลดล็อกสตูดิโอแต่ว่า ไอ้แมวตัวนั้นผมหายไปแล้วอะเสียดายมากเลยอะ ไอ้แมวระดับ mythic ของผมอะเหลือแต่ตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้ท่านผู้ชม <laughs> โดนขโมยแมวไปแล้วคือตั้งแต่ที่ผมไปรอเนี่ยมันขโมยแมวไปตอนไหนน่าจะตอนที่ผมโดนทุบแน่เลย แมวหายไปแล้วเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปเดินดูเผื่อว่า จะมีบ้านให้ขโมยอีก มีอีกไหมเนี่ยไม่น่าจะมีนะตอนเนี้ย คืออันนี้22,000เอามา แล้วก็มีตัวอะไรอีกปะไม่น่าจะมีนะ คือเอ้ยมีคนแย่งซื้องู มีคนจะเอางูผม ไม่ได้นะงูตัวนี้ ผมจะเอางูตัว <laughs> โอ้มันแย่งกันซื้อได้ด้วยเหรอ คือมันแย่งกันซื้อได้ด้วยอ่ะ โอ้ my god แม่งเอ้ย <laughs> คือแบบแย่งกันจ่ายค่าตัว คือเมื่อกี้เนี่ยก็เสียค่าตัวไปหลายรอบอยู่เหมือนกันท่านผู้ชม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ